สวัสดีครับวันนี้นะครับฟุตบอลนะครับฟุตบอลที่ชอบของเมื่อวานเนี่ยตรงเป็นตุงนะครับไปอยู่ที่ฟุตบอลคาราบาวคัพนะครับนัดชิงชนะเลิศนะครับระหว่างนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับนิวคาสเซิลนะครับคู่นี้นั้นนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นนะฟอร์มเป็นต่อแน่นอนนะด้วยกับโอ้โหร้อนแรงเหลือเกินนะครับไม่ว่าจะแช่งหรือจะอะไรก็แล้วแต่นะครับแมนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นโอ้โหเรียกได้ว่านะครับเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดนะครับคว่ำบาร์ซ่าตกรอบยูโรปาลีกไปแล้วนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเทนฮากนั้นเข้ามาในฤดูกาลนี้นะครับมีเวลาตกแต่งปรับปรุงนะครับโอ้โหนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นให้เข้าที่เข้าทางนะครับโอ้โหแฟนบอลเอ่อเขาเรียกว่าอะไรแฟนบอลผีแดงดีด้าดีด้าใหญ่เลยนะครับโอ้โหคงมีได้แชมป์แน่นอนนะครับวันนี้ได้ชิงแชมป์ถ้วย เอ่อคาราบาวคัพนะครับซึ่งครั้งหนึ่งนะครับนะครับแฟนแมนยูนั้นนะครับเรียกว่าถ้วยมิกกี้เมาส์นะครับไม่เอาเลยอะไรเลยนะครับแต่แต่ปีนี้หันมาจริงจังกับถ้วยนี้แล้วนะครับก็เจอกับนะครับนิวคาสเซิลนะครับทีมอภิมหาเศรษฐีคนใหม่นะครับของเกาะอังกฤษนะครับ ก็ต้องบังคับนะครับเป็นการบังคับให้แมนยูนั้นต้องชนะอย่างเดียวนะครับแต่ว่าบางมองว่าบางชอบเชียร์นะครับบอลรองอยู่แล้วนะครับชี้ไปที่นิวคาสเซิลนะครับ เก้าสิบนาทีไม่น่าจะแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเชียร์ไปที่นิวคาสเซิลครับผมศึกลอนดอนดับบี้แมตช์ในพรีเมียร์ลีกคืนนี้นะระหว่าง ทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ กับทีมเชลซีนะครับ ลอนดอนจะเป็นสีขาวหรือจะเป็นสีฟ้าคืนนี้รู้กันนะครับในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับสเปอร์นะครับห้านัดหลังสุดนั้นนะครับ ชนะสาม แพ้สองนะครับนัดล่าสุดก็นะครับทำศึกดาร์บี้แมตช์ลอนดอนเอาชนะนะครับเวสต์แฮมไปได้ สองศูนย์ นะส่วนเชลซีนะห้านัดหลังสุดนั้นยังไม่ชนะใครเลยนะครับชนะเสมอสามแพ้สองนะครับทั้งๆที่การเสริมตัวผู้เล่นของเชลซีนั้นโอ้โหเรียกได้ว่าน่าสนใจเหลือเกินนะแต่ว่านะครับผลงานนะครับไม่เป็นที่ต้องการของแฟนบอลเชลซีเท่าไหร่นะครับแฮร์รี่พอตเตอร์ต้องเจองานหนักอีกแล้วนะครับแฮร์รี่พอตเตอร์ต้องเจองานหนักเพราะนั้นวันนี้นะครับผมนะครับ ตารางอันดับในคะแนนนะครับอันดับสี่กับอันดับสิบนะครับก็ตารางห่างกันพอสมควรฮะแต้มห่างกันถึงสิบเอ็ดแต้มนะครับคู่นี้นะครับลอนดอนดาร์บี้แมตช์เคยเจอกันมาห้านัดหลังสุดนะครับเป็นนะครับเชลซีนะครับชนะไปสี่แล้วก็เสมอไปหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับสเปอร์นะครับ เปิดบ้านด้วยกับฟอร์มที่เป็นต่ออยู่แล้วนะครับด้วยกับฟอร์มที่เป็นต่ออยู่แล้วแล้วก็ เรียกได้ว่าเชลซีนั้นอยู่ในช่วงที่แบบ สามวันดีนะ สี่วันก็ไม่ดีห้าวันก็ไม่ดีนะครับก็นะครับเชียร์ไปที่สเปอร์นะครับจะเปิดบ้านเอาชนะครับ เชลซีได้นะครับผมวันนี้ลอนดอนจะเป็นสีขาวตามตาไก่เดือทองครับผมสวัสดีครับ